สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์หรรษานะคะ ใครที่กำลังตามหาสินค้าตัวนี้ ห้ามเลื่อนผ่านเป็นเด็ดขาดนะคะ ใครที่กำลังตามหาสินค้าตัวนี้ ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดนะคะ เพราะวันนี้แม่ค้ามีทั้งโปรโมชั่นเด็ดคูปองส่งฟรี มี ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีของแถมให้อีกมากมายด้วยค่ะ ตัวนี้ก็คือถุงเท้าซิลิโคนเจลนะคะ ถุงเท้าเนื้อซิลิโคนเกรด เอ นะคะ ตัวนี้น้องมีความยืดหยุ่นนะคะ มีความนุ่มนิ่ม แล้วก็ออกแบบให้คุมรอบเท้านะคะ ใส่แล้วไม่รัดไม่ระคายเคืองต่อผิว ทำความสะอาดง่ายนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า หรือแค่น้ำสบู่อ่อนๆนะคะ น้องสามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ น้องสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้จนกว่าจะขาดเลย โดยประมาณผู้ที่เคยรีวิวบอกว่าสามารถใช้ได้มากกว่า สองพัน ครั้งนะคะ สามารถใช้ซ้ำได้มากกว่า สองพัน สองพัน ครั้งนะคะ เนื้อผ้านะคะ เนื้อเป็นเนื้อซิลิโคนนะ ใช้แปรงขัดเบาๆนะ ไม่ต้องขัดแรงนะ หรือว่าแค่ขยี้ขยี้นะคะ แล้วก็ซับน้ำให้หมาดๆ ห้ามไปผึ่งในแดดแรงนะคะ ให้ผึ่งในที่ร่มนะคะ หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ แล้วก็ความร้อนนะคะ ตัวของน้องเนี่ยจะเป็น free size นะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าใช้คู่กับครีมหรือเซรั่มเข้มข้นนะคะ จะทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ จะทำงานได้ดีมากขึ้น น้องจะอบผิวเท้าเราได้อย่างดี ยิ่งถ้าได้ครีมหรือเซรั่มอย่างดีนะคะ จะทำให้เราอ่ะเหมือนได้ทำสปาเท้าที่ร้านเลยนะคะ วันนี้วันนี้น้องโปรมันมีโปรโมชั่นมาแนะนำนะคะ จากปกติคู่ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติคู่ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้นะคะแม่ค้าให้เลยคู่ละ ห้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีมี ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทาง ถือซะว่าเป็นคำตอบแทนสำหรับคลิป หนึ่งจุดสาม ล้านวิวของน้องนะคะ เพราะว่าตัวนี้ขายดีมากๆเลย แล้วสามารถเข้าไปดูรีวิวได้เลยว่าการใช้งานหรือว่าลักษณะการใช้การสวมเป็นยังไงนะคะ สามารถเข้าไปดูในรีวิวได้เลย น้องการันตีให้เลยว่าถ้าได้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ใครที่ไม่เห็นตะกร้านะคะ ใครที่ไม่เห็นตะกร้าในคลิปสามารถกดตะกร้าในไลฟ์นี้ได้นะคะ สามารถกดตะกร้าในไลฟ์นี้ได้ หรือว่าถ้ายังไม่สะดวกสั่งซื้อวันนี้ก็สามารถเก็บใส่ไว้ในตะกร้าของลูกค้าได้ แล้ววันไหนสะดวกจึงสามจึงกดสั่งซื้อได้นะคะ ตัวนี้จะได้ราคาพิเศษนะคะ แล้วก็มีคูปองส่งฟรีนะคะ ซื้อสองคู่คุ้มมากๆเลยค่ะ คุณพี่คะ คุณพี่คะโปรโมชั่นแบบนี้นานๆมาทีนะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะกดใส่ตะกร้าไว้หรือกดสั่งซื้อนะคะ วันนี้นะคะน้องมาให้โปรโมชั่นแบบนี้สุดๆแล้ว อย่าลืมกดกันนะคะ